สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ มันคือไฟ อาร์ จี บี จากทาง Zidande ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหนังสือ ผมจะมี สอง ตัว body เหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น bicolor เอาพูดง่ายๆคือไฟสีขาวกับสีส้ม ส่วน อาร์ จี บี เนี่ยมันจะมีไฟมีหลายสีอะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีขาว เออทำไมผมถึงซื้อมาเพราะว่าบางครั้งผมต้องการย้อมสีฉากด้านหลังหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นงานที่แบบถ่ายทำวิดีโอพวกนี้บางทีมันอาจจะต้องใช้ไฟที่แบบมันแตกต่างจากปกติบ้างเพื่อทำให้ฉากมันสวยขึ้นทำให้มันดูมันมีอะไรมากขึ้นอ่ะก็เลยต้องซื้อมาอีกตัวหนึ่งราคาของน้องเขาตัว bicolor จะถูกกว่านะ bicolor สองสีนะครับจะอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ไปเก็บคูปองเอา ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว อาร์ จี บี จะแพงกว่าประมาณ สอง สาม สี่ร้อย หาซื้อได้ตามทั่วไปตาม Lazada Shopee แล้วแต่ทีนี้จุดแตกต่างผมก็มองว่าเดี๋ยวก่อนนะผมหาก่อนมันมองออกยังไงวะมันก็ไม่มีจุดบอกการผลงผลิตของเขาดีนะเนียนกริปเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมเนี่ยช่วยเรื่องของการระบายความร้อนทีนี้เดี๋ยวมาใช้งานกันหาตัว อาร์ จี บี ก่อนตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น อาร์ จี บี ส่วนตัว Bicolor น่าจะเป็นตัวนี้ข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะคือมันสามารถใช้ไฟจาก Type C ได้จะเป็นหัวชาร์จ Type C ก็ได้หรือจะเป็น Power Bank ก็ได้ตัว Power Bank เนี่ยแนะนำให้เกิน สี่สิบห้า วัตต์ขึ้นหัวชาร์จมือถืออะไรก็ขอให้เกิน สี่สิบห้า วัตต์ขึ้นเพื่อป้องกันความร้อนจากตัว Power Bank หรือตัวหัวชาร์จเนาะตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์ Ugreen เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังแล้วกันกดปั๊บหนึ่งครั้งเนี่ยตัวไฟมันจะขึ้นแล้วเห็นไหมใช่ปะกดอีกครั้งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่กดค้างเออผมมีสองรุ่นสับสนนิดหนึ่งอ่ะตัวนี้เป็น อาร์ จี บี จริงๆด้วยเพราะเป็นแสงสีสีแดงสีส้มทีนี้กดอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เปลี่ยนสีเหมือนกัน เป็นไฟสีน้ำเงินอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟสีส้มนะครับไอตัวแรกเป็นไฟสีแดงทีนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับความแรงของไฟได้นะครับก็ปุ่มเดียวเลยปุ่มเดียวสมมติตัวนี้ใช่ไหมหมุนไปหลังมันจะทำให้แสงสีส้มเนี่ยมันมันมันส้มขึ้นมันแดงขึ้นมันหมุนทวนเข็มนาฬิกามันก็จะอ่อนลงปรับเข้มปรับอ่อนปรับแรงปรับอ่อนได้แบบนี้นะครับด้วยตัวนี้นะทีนี้เดี๋ยวผมจะย้อมข้างหลังเห็นไหมผมเอาสีน้ำเงินดีกว่ามันก็จะเหมือนแบบว่าพวกยูทูบเบอร์เขาก็ใช้ไฟตัวนี้แหละตัวนี้มันไฟสามสิบวัตต์นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็น อาร์ จี บี bicolor มันจะแรงกว่านะถ้าเกิดคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยมันกว้างเกินไปอยากจะ scope มันบีบวงไฟให้มันเล็กๆลงตัวนี้มันสามารถรูดแบบนี้ได้เนี่ยรูดเพื่อโฟกัสโฟกัสให้ไฟมันเล็กลงนะครับตัวนี้เราก็ไปรูดมันหนึ่ง สองปึ๊บเนี่ยเห็นไหมเล็กไปเอาใหญ่ขึ้นมาหน่อยซึ่งผมว่าเขาทำหนืดดีนะทีนี้จะเปลี่ยนไฟหั่นน่ะสีขาวสีแดงสีส้มเดี๋ยวกันนะอันนี้คือเบอร์อ่อนสุดนะครับคือหมุนประมาณนี้อ่อนสุดถามว่าใช้ดีไหมมันก็ดีนะมันจะทำให้วิดีโอของเรามันมีมิติมากขึ้นมันดูมีอะไรมันน่าสนใจมากขึ้นนะครับหรือจะเอาไปใส่พวก Product สินค้าอะไรก็ต่างๆพวกนี้แล้วตัวนี้อย่างที่บอกมาดีอย่างหนึ่งคือมันกินไฟจาก Type C มันกินไฟจากที่ชาร์จมือถือของเราได้หรือจะกินไฟจาก Power Bank แบบนี้ก็ได้เหมือนกันถามว่าคุ้มไหมผมก็ว่าคุ้มนะแล้ว body เขาไม่ได้งองแงงเลยแล้วเนี่ยด้านหลังเขามีตัวพัดลมระบายอากาศแบบนี้เขาไม่ได้ให้มาเปลือยเปล่าเรียบร้อยงานดีงานเนียบผมถึงซื้อมาสองตัวนะโอเคครั้งหน้าเป็นอะไรต่อค่อยมาว่ากันอีกทีสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย